ครับก็สบายดีครับมิตรรักแฟนรายการที่เคารพรักสุขุสุขคนครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้การน้ำนวลน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับน้องมันไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเล็กหนี้สินพอประมาณและบานปลายถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> เอาโอ้ยก็ห่างเหินกันโดนครับพี่น้องอืมห่างเหินกันโดนก็เลยว่าเออ ห่วยมันควรที่สิ มาจัดคลิปให้พี่ให้น้องได้ฮู้ได้ทราบนำแล้วล่ะก็เลยว่าซั่นดอกว่าอืมก็เลยมาจัดคลิปจัดจัดหยังให้พี่ให้น้องได้ฮู้ได้ทราบนำเพราะว่าอันการห่างเหินของอ่า YouTube จังซี่ก็ห่างโดนครับพี่น้อง Facebook จังซี่ก็ห่างโดนครับพี่น้องก็สิประมาณเกือบอาทิตย์แล้วมั้งเกือบอาทิตย์ครับพี่น้องเกือบอาทิตย์ก็เลยว่าเออ อ่าพี่น้องที่คอยติดตามเฮาอยู่เฮ็ดจังได๋น้อบาดนี้ซั่นดอกก็เลยว่า <laughs> เอาเอาก็ฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับที่อยู่ในฝั่งประเทศไทยในประเทศลาวแน่แล้วก็ ยู เอส เอ ฝรั่งเศสเยอรมัน อ่า เบลเยียมอืม ไปเสร็จแล้วเนาะโอ้ยไปฮอดพุ่นแล้วอืมไปเบลเยียมไปอเมริกาไป ออสเตรเลีย ไปหาฟังพี่กับทางใต้นี่ก็เป็น มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียบรูไนไปซั่นแหล้วเนาะ ฝั่งเหนือจังซี่ก็เป็นอืม อ่ารัสเซีย ญี่ปุ่นแล้วก็ เกาหลี มาหาฟิลิปปินส์ขึ้นมา เวียดนามแล้วก็ขึ้นมาอันหาสาวขแมสันตัวเนาะครับผมครับผมก็หรือว่าซั่นก็ไปทางเหนือทางด้านที่เป็น ตะวันออกเฉียงใต้ติตะวันออกเฉียงตกติตะวันออกเฉียง เฉียงเฉียงเฉียงใต้ละมั้งเฉียงใต้ครับผม จังพม่าจังซี่ก็เออพม่าอินเดีย ศรีลังกาไปฮอด โอ้ยหลายครับพี่น้องหลาย <laughs> เอาฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องผู้เพิ่นที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการและก็ให้กำลังใจในการที่ซอยเฮ็ดว่าอืม อ่าว่ารูปแบบควรเป็นแบบใดแน่จังซี่ก็เออเอากะซอยๆมาครับผมกะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุขคนที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับกะด้วยความด้วยความเคารพครับพี่น้องน้อมรับน้อมรับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ คำติเตียนคำนินทามากะเออ กะน้อมรับครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับผม ครับกาขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนครับพี่น้องอืมกะจัง มื้อนี้ก็ได้มาว่า เอ่อ มี มีอิหยังแหน่จั่งซี้ก็เออเอาก็พร้อมที่สิมาคอย อ่ากำชับให้พี่ให้น้องได้รู้ได้ทราบนำครับพี่น้องอืม อ่าจัง จังเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าอืม ไอ้ข้อคิดสะกิดใจเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ ชีวิตลำบากลำบนเหลือเกินอืม โอ้เงินหนอเงิน ไม่รู้หายหน้าไปไหน ต้องทนลำบาก ตรากตรำทำงานเรื่อยไป แต่ทำไม เงินตราหายหน้าไม่มีครับ <laughs> โอ้ยเงินตาจักเอาไปทางไหนดอกหาไสก็บ่เห็น อุ้ย อ้าวกากซอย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 อืม อุปถัมภ์ค้ำชูไปพี่น้องอืมค่อยๆค่อยๆอุปถัมภ์ค้ำชูไปครับพี่น้อง อืม ก็สิค่อยๆอ่าอธิบายให้พี่ให้น้องได้เข้าใจในหม้องอ่าการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับพี่น้อง จังอ่าพี่น้องต้องการหมอลำคู่หมอลำหมู่หมอลำกลอนหมอลำซิ่งหมอลำแห่เวทีเครื่องเสียงจั่งซี้ก็ ไปครับพี่น้องติดต่อกับเสี่ยน้องครับ เสี่ยน้องชัยน้องชัย น้องชัยก็ศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับก็คิดว่าก็คือสิบ่มีปัญหาครับอยู่บ้านเกิงครับพี่น้องอยู่บ้านปอบิดบ้านเกิงเฮานี่ล่ะอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะครับก็ ช่วยๆกันครับพี่น้องเนื่องจากว่าแต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ยุคโควิดครับ ยุคโควิดกำลังระบาดอยู่โอ้ยแม่นสิโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่ำใดก็คือเก่าครับบ่มีการจ้างกันดอก <laughs> โอ้ยมีแต่งานศพเท่านั้นที่ได้ใช้อยู่ตอนนี้ <laughs> ส่วนนั้นงานงานบุญงานบอลงานฟ้อนงานลำมิดซีรีครับผม <laughs> เอากะอื้อกะ เสียน้องชัยครับน้องชัยน้องชัย กะไปค่อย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 อ่า อุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันครับพี่น้องอ่ะคติพจน์คติอันข้อคิดสะกิดใจเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง ใจแลกใจน่ะถึงมันสิบ่ได้กำไรแต่มันก็ได้ความรู้ ได้รู้ จำใจคน จงเตือน ตัวเองไว้เอาไว้เสมอว่าไอ้คำว่าใจแลกใจน่ะมันบ่แม่น ทุกคน แต่ต่อจากนี้ไปกูสิบ่ไปแลกใจกับไผอีกว่าซั่นเพิ่นว่า เออเอาทั้งๆที่กูก็มีคือกันว่าซั่นทั้งๆที่กูก็มีความจริงใจคือกันแต่ถ้าลางเที่ยมันก็ จริงใจอยู่แต่มันมันก็ได้ส่ำความจริงใจครับพี่น้อง เพราะว่าการซื้อใจคนมันซื้อยากอยู่ จังพี่จังน้องจั่งซี้แหล้วโอ้ย <laughs> เอ้าก็รู้สึกว่าอืมมัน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 ก็ผิดขัดอยู่ครับพี่น้องเนื่องจากว่าผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งก็เห็นว่ามันมีก็บ่แม่นครับ ผู้บ่มีมันพอแรงแล้วครับ <laughs> เอาก็โอ้ยก็อดสมอดสาเอาบืนเอาบืนบกบืนบากเอาครับพี่น้องกะสิได้บืนบกบืนบากโดยเอ่อซอยเหลือซอยเหลือตัวเองนี่แหละครับพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมแน่กะสมาร์ทสินทรสมาร์ทบัวไวสินทรแล้วก็ สมาร์ทสินทรครับสมาร์ทเนี่ยสมาร์ท M A M M O S S M A R T ครับพี่น้องอ้าวก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุขคนครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ